ครับพี่น้อง มางานแต่งครับ งานงานแต่งจังหวัดแพร่ครับพี่น้อง เขาบอกว่าเออนี่ของแซ่บพี่น้องลำลำคักขนาดลำลาบลาบเหนือพี่น้องลาบแพร่นี่ ถ้าจะให้แซ่บครับนี่
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อย
อืมกากหมูด้วยเฮ้ยครับพี่น้องใส่เลยครับจวดอืม
เดี๋ยวแม่แพ้แล้ว
อืม
เฮ้ยสองคำดิมันเดี๋ยวมันไม่ balance กันนะ
สาวแพร่ก็แซ่บพริกแพร่ก็แซ่บบ่เผ็ดพี่น้องเบิ้งอืมจวดสวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้กับผมมีหยังไงครับ นี่ชมบรรยากาศพี่น้อง เขตชัยภูมิสุดเขตชัยภูมิมื้อนี้สิไปแพร่ครับผม แต่งงานหลานครับ ได้มีโอกาสดีๆครับพี่น้องบรรยากาศไงเสียสิไปไสมื้อนี่
ไปงานแต่งครับ
งานแต่งอยู่ไส
จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่ <laughs> เขตชัยภูมิสุดเขตชัยภูมิรู้ครับผมก็มาถึงอ่าใกล้จะถึงเลยครับ อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะถึงเป้าหมายนะครับเนาะแต่ก็มาพักกินข้าวกันนะพี่น้องพี่น้องกำลังกินข้าวกันอยู่ครับผมเดี๋ยวไปครับผมก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ผมตำบลซอยแฮครับผม รีสอร์ทสวนริมน้ำครับพี่น้องมาถึงเรียบร้อยแล้วครับผมพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าลุยงานครับผมได้มาพักผ่อนมาถึงเร็วอยู่ครับพี่น้องสิบกว่าชั่วโมงครับผมอากาศดีอยู่ครับ ชมบรรยากาศห้องครับ
มาไปไหนช่วย
ห้องรวม
ห้องโถง
ห้องโถงครับนี่เป็นสองสองที่นอนเอ้ยสองนอนในสองคนเนาะนี่ห้องน้ำ <coughs> อืมใช้ได้อยู่ครับ สะอาดเอี่ยม
ไอ้ป้อนนี่อีแตงโมยืนนี่นี่เฮ้ย
หืม
นี่อีแตงโมยืนนี่นี่
นี่ครับ
แตงโมยืนนี่นี่
กำลังพักผ่อนกันอยู่ครับ ชมวิวบรรยากาศข้างนอกเนาะ
ใครว่าบ่ได้ ห้าบาทเลยดิ
ชมบรรยากาศข้างนอก จวด พี่น้อง อากาศดี โอ้นครับ อืม มึงจะเบาพี่น้อง สัมภาษณ์เจ้าบ่าวกัน
พันลี่
เป็นไงตื่นเต้นบ่
นิดหน่อย
นิดหน่อย <laughs> มาได้เมียแพ้เด้อให้จะคนเด้อ
หาโอ้ยหลายแถวนี้
หลาย พรุ่งนี้เริ่มงานจักโมงมื้ออื่น
เก้าโมง
เก้าโมงเก้านาที
เก้านาที
โอเคครับผมพรุ่งนี้เจอกันครับเด่นหน้าเวที
ดันหน้าไปที
เฮ้ยเขากำลังเก็บผักอยู่ ป้อน
ฮะ
เขากำลังเก็บผักอยู่
ครับก็เดินทางไปบ้านเจ้าสาวนะพี่น้อง
ถ้าดินสไลด์อะไรพวกนี้น่ะมันก็พังออกมาเป็นแถบ
บรรยากาศ ประมาณสิบห้านาที นะครับเนาะ
เป็น ก็ก็อาบตรงไหนเนาะ สวงก็บ่สวง
ไปแล้วบ้านเจ้าสาว ครับก็มาถึงบ้านเจ้าสาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็ เรียบง่ายครับผมไม่มีอะไรมากครับผม ก็ตอนนี้ให้ เดินไปรออยู่ที่ เต้นก่อนนะครับ อืม อ่าเราก็ <laughs>
มาแล้ว
มาเลยครับผม
อืม
เราพ่อใหญ่มาฮอดแล้วเนาะ จวดคือเก่า
เดี๋ยวพ่อมาเต้นนะ เต้นได้พ่อน
เย็นนี้เลยไปเที่ยวพระธาตุช่อแฮเลย กว่าที่นู่นคะเย็นกว่าเนาะ
เย็น
อากาศดีครับอากาศ
อากาศดี
อากาศดีกว่าไอ้นี่เนาะโคราชน่าจะร้อนเนาะ
ครับผม ร้อนครับผม เงินแจกสมครับพี่น้อง
เฮ้ยเราปากด้วยนะ
น้ำเปล่า พิธีพิธีเรียบง่ายดีครับผม ง่ายๆครับผม ก็ถึงเวลาก็ น่าจะเข้าบ้านเจ้าสาวเลยครับไม่มีพิธีอะไรมากครับ สบายๆนะพี่น้อง
แค่นี้ขั้นตอนแรกนี่จะเป็นการที่ ฝ่ายชายนะครับ
นี่ครับก็เป็นการทำพิธีครับผม
นะ จะยื่นสินสอดให้กับ ฝ่ายเจ้าสาวก่อนนะครับนะ ครับถึงกองยื่นเลย ตกลงเจรจาอ่าสินสอดมีเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
ง่ายๆครับเรียบง่ายเนาะ หนึ่งแสนครับหนึ่งแสน
แสนเก้าสิบเก้าบาท หลายแสนอยู่หลายแสนอยู่อ่ะ เก้าบาท แสนเก้าสิบเก้าบาท แล้วฝ่ายเจ้าสาวก็จะเป็นคนรับนะครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็มากันพอสมควรครับผม
ถ่ายถ่ายให้เห็นเพื่อนหน่อยนะครับเวลาที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ เซลฟี่เลยครับเซลฟี่เลย
สร้อยต้องใส่ด้วย
สวมสร้อยเลยมี มีมีอะไรก็ใส่มาให้หมดเลยครับ
มีอะไรให้หมด
ใส่มา
ในตัวเรามีเท่าไหร่ก็ให้ให้หมดเลย
ให้ทั้งตัวและหัวใจนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นพิธีเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นฝ่าย ผู้ใหญ่
เป็น
นี่ก็เป็นช่วงเวลา
ผูกเอาลูกสะใภ้ครับ
ความทรงจำที่ดีนะครับ
ผูกแขนนะครับเนาะ
เก็บภาพไว้นะครับ
ต้องใส่ปะ ใส่หมด อันนี้มันคือหน้าพ่ออันนี้คือหน้าแม่ หรอ เดี๋ยวเราเราจะหลับยังยังกระเป๋ายิงชุบ ยังยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ ยังยาวยิงชุบ
ครับก็จะเป็นทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับ
ในนามตัวแทนของ ทางเจ้าบ่าวนะครับคือคุณสมปอง
ก็จะเป็นกล่าว
วันนี้ก็ได้เดินทางมาไกลพอสมควรนะเจ็ดร้อยกว่าโลนะครับมาที่บ้านนี้
พิธีตอนจบนะครับผม
นะครับ มาจากโคราชนะครับ นี้นะครับอบอุ่น นะครับอบอุ่น นะครับทีนี้ถ้าพูดตามหลักประเพณีทางบ้านผม
ทาง ทางฝ่ายเจ้าสาวก็ ต้องขอขอบคุณ ญาติทางโคราชเป็นอย่างมาก ที่เสียสละเวลา มาช่วยหลาน และทางญาติของเจ้าสาว ต้องขออภัย กับสิ่งที่ มันได้ไม่พร้อมอ่ะคือว่าเหตุการณ์ ทาง
ครับก็ถึงเวลารับ ประทานอาหารเพลนะครับ <laughs> นี่ครับ กินข้าวครับผมกินข้าวแล้วก็
อืม
แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ
มาเด้อกินข้าว
อืม
คนทางบ้านมาเด้อกินข้าว
<laughs> อาหารเขาแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บอืมดูเถอะดูอาหารก็เถอะ
แซ่บบ่นางฟ้า
แซ่บค่ะนะดูอะนะ
โอ้ยสวยอีหลีนางฟ้า
ดูดูดูอาหารก็เถอะ
นี่อาหารครับผม
เออเอาดูอาหาร
อันนี้ลาบ
เหมือนบ้านเราไหมลาบลาบลาบ
ก้อย อืม
อืม
ต้มไก่
ต้มไก่ ผัดผัก
ผัดผัก
อันนี้เราเด็ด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 
อันนี้เราเด็ดครับผม เราต้มครับผม
กินไหมกินไหมถามกินไหมกินไหมจะฝาก
อ่า เราต้มเราต้ม <laughs> อืม
นั่นไง
นะครับ
ลงตัวแล้ว
โอ้ จวดเลย
ถ่ายเป็นคู่นะ
ใครยังไม่ถ่ายไปถ่ายรูปเด้อ
ไปไปถ่ายรูปก็เจ้าบุเจ้าบ่าวเจ้าสาว
นี่ครับบรรยากาศ ไปถ่ายรูปเด้อใครไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะบอมบอมไม่ถ่ายรูปก่อน
บอมไอ้บอมกับไปว่ะนี่เองนั่งโต๊ะหนู
โอเคครับขอรับประทานอาหารก่อนนะครับผม